ขณะนี้เราได้มาจัดอบรมเรื่องสติกับแพทย์ทางเลือก บ้านคุณรีสอร์ทบ้านคุณอุบลหรือว่ารีสอร์ทแอคเซนต์ วิลล่าซึ่งณตรงนี้เป็นบรรยากาศที่ เรียกว่าเหมาะแก่การเจริญสติและการฝึกฝน เรื่องกับแพทย์ทางเลือกโดยเฉพาะใน วันนี้ในข้อนี้3วันเนี่ยเราก็มาจัดการจัดวิธีเจริญสติด้วยท่วงท่าของหมอศักดาผสมการเจริญสติแบบเคลื่อนไหว ซึ่งหลายท่านที่มาจากกรุงเทพมาจาก อเมริกาแล้วก็มาจากเชียงใหม่ได้เข้า ร่วมศึกษากันเรื่องนี้อย่างจริงจังซึ่งก็ขอ อนุโมทนากับ คุณอุบลซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน แม้ในบรรยากาศในสถานที่จะดูแคบไปหน่อยแต่ก็การจัด สถานที่ได้อย่างลงตัวและเหมาะสม เพราะฉะนั้นเองในช่วง ต่อไปนี้เราก็จะได้ ศึกษาเรื่องการใช้ท่วงท่าของ หมอศักดาในช่วงเช้าถึงเพลหลังจากเพลแล้วเราก็มาศึกษาการเจริญสติแบบหลวงพ่อเทียน ซึ่งแต่ละวันเราก็ได้จัดคอร์สของ ท่วงท่าของหมอศักดาและการกระตุ้นประสาท ที่ได้ หมอศักดาได้ถ่ายทอดให้กับผู้อบรมซึ่งเป็นลูกศิษย์เพราะนั้นในคอร์สนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของหมอศักดาได้มา จัดกันขึ้นอีกครั้งหนึ่งเราจะได้ รับชมในโอกาสต่อไปขอให้ท่านตั้งใจศึกษาเพื่อจะได้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่านเอง
ตรงกับหัวไหล่นะคะ ท่านอาจารย์บอกว่าให้รักษาศูนย์กลางกายให้ตรงค่ะ ใครไม่ตรงดูตัวเองนะคะสำรวจตัวเองถ้ายืนก่อนค่ะ เลข11ดีแล้วเราจะเขย่งปลายเท้าขึ้นเพื่อจะซอย พร้อมกับใช้มือเนี่ยสร้างสมดุลให้ตัวเองโดยการขวาหงายซ้ายคว่ำแล้วก็ดึงแขน ศอกขวาขึ้นเพื่อให้หัวไหล่นี้ยกตึงยกขึ้นสูงได้นะคะ เป็นการปรับหัวไหล่ด้วยไปในตัวในท่าเริ่มต้นที่1ค่ะ contraction ค่ะเอาเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะดูว่าท่านไหนไม่ได้นะคะ น้องพีมหมุนที่จ๊ะ หมุนเหมือนกับเราบิดข้อมือเล่นนะคะอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราชักได้อย่างนี้ก็ชักไม่ได้ก็เอาเท่ากันเพื่อจะปรับสมดุลขาให้มันได้ค่ะ จะได้เรื่องของ
มือขวาหงายมือซ้ายคว่ำ
อ๋อค่ะนี่หมุนไม่ว่าหมุนเราหมุนอย่างนี้ค่ะ
เป็นหลัก นะคะ
หมุนอย่างนี้หมุนกับเหมือนกับว่าอย่างนี้แล้วเราหมุนหงายขึ้นอย่างเงี้ยลองดูแต่มือขวาอย่างนี้ก็ได้ค่ะพระอาจารย์ พระอาจารย์วะ ค่ะอย่างเงี้ยมือขวาค่ะ พี่เลี้ยงที่เก่งแล้วก็รบกวนบอกญาติธรรมด้วยค่ะ ค่ะ แม่แต๋วอ่ะแม่แต๋ว ได้ไหม แม่แต๋วสอง นี้เราชักขาหลังมาตั้งแล้วก็หมุนไปเลยค่ะ เอาใหม่นะคะ1 2ไปเลยค่ะ 3เนาะจำได้ไหมคะ3พี่แปม ไปเลย ขึ้นไป กลับที่70องศา1 2ค่ะ อ้าว3ไปเลยค่ะมือขวาหงายมือซ้ายคว่ำ กลับที่70องศาไป ไปค่ะ กลับค่ะ ไปค่ะตรงมาเลยเหยียดสุดแขนไม่เป็นไรค่ะเหยียดไปเลยให้สุดแขนค่ะ รักษาแกนกลางของตัวเองไว้นะคะแกนกลางตัวต้องตรงตลอดเวลานะคะคือ รักษาไว้ค่ะ เวลาทิ้งแขนเนี่ยขึ้นมาตรงนี้เสร็จใช่ไหมเราทิ้งมาแบบนี้ธรรมดาค่ะเหมือนกับเราขึ้นลงธรรมดา อ้าวไป70องศา กลับทิ้งแขนลงธรรมดาค่ะไม่เกร็งไม่อะไรธรรมชาติค่ะ
ไม่กำหมัดมันอันหนึ่งหงายหนึ่งคว่ำ
ค่ะกำนะคะซ้ายกำพุ่งออกไปนี่กำค่ะ
แต่กำมาบนก็มาหงาย
ค่ะ เหมือนคุณมนนะคะพุ่งออกไป ค่ะ กลับที่70องศาจะเหนือหัวไหล่นะคะ กลับ ไปขึ้นกลับ ลง ไป
ต่อไปท่าที่
กลับสี่ท่าคลื่น
ลงค่ะ
คลื่นจำได้ไหมคะเริ่ม จำได้ไหมคะ ท่าที่สี่คลื่นหมุนมาแค่ตรงนี้ก็ ครึ่งครึ่งเท่านั้นค่ะครึ่งเท่านั้นค่ะ 4-5 ครั้งก็ได้ สมมติว่าเรา นี่คือหนึ่งนะคะหนึ่งหมุนมาตรงนี้ แล้วก็ไป
มือซ้ายมันต้องหมุนไปด้วยไหม
หมุนดุนด้วยแล้วดึงลงต่ำหมุนแต่ว่าเราจะลักษณะคว่ำอยู่นะคะ คุณอาจจะกำอย่างนี้ก็ได้หลวมๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราจะคว่ำลงไป แต่นี่เราจะหงายขึ้นเห็นไหมคะ เรายืดยืด เริ่มแบบนี้แล้วหงายไปเลย นี้ไปเลยค่ะ ขึ้น ขึ้น แล้วก็ เห็นไหมคะไปเลย พร้อมกับมือซ้ายเราก็ยืดของเราไปเหมือนเราเป็น conductor เห็นไหมคะคือพยายามเรานึกขึ้นได้เราก็กดซ้ายต่ำหน่อยไม่เป็นไร ลืมก็ไม่เป็นไรได้อยู่แล้วค่ะ
ทำให้ได้ประมาณ 5 ลูกคลื่นนะคะ อย่าทำสั้น อย่าทำ2 3 เพราะว่าจะทำให้ท่าน หายใจไม่สะดวก
สมมติเราวาดใช้มือวาดคลื่นเป็นคลื่นวงกลมเนาะ วาดขึ้นไปแล้วหงายมือใช่ไหมคะ แล้วก็ ไม่ต้องไปหมดก็พลิก เนี่ยเหมือนกับเราพลิกไปอย่างเงี้ยค่ะ เริ่ม
เมื่อเราทำอย่างผ่อนคลาย
คือ ม้วนตัวนี้
การเคลื่อนไหวจะอ่อนพลิ้วไปตามธรรมชาติ
เข้ามาอย่างนี้เราจะ คลื่นออกไป
ฝึกบ่อยๆ ฝึกทุกวัน ตื่นเช้ามา
แม่เล่นอีกแล้ว
เราก็เตรียมตัวที่จะฝึก
แม่เล่นลำวงอีกแล้ว
ทุกวัน ในระหว่างวันเราอาจจะลืมก็ไม่เป็นไร เพราะ การซ่อมแซมแบบนี้
มันผ่านไปเลยนะ
โดยใช้ออกซิเจน
ไปเป็นท่า 3
ดึงดูดเข้าโดยแขนนะคะ
4 5 หรือระยาง
ท่าที่ 5
ทิ้งศอก
เราจะพุ่งมือไปข้างหน้า
ไป ต่อเลยต่อเลยค่ะต่อเนื่องไปเลยค่ะ
จะคล้ายๆกับท่าที่ 3 นะคะ แต่เราจะพุ่งแรงๆ
ไม่เป็นไร
เตรียมตัวนะคะ
ผิดถูกได้แน่นอน
มือขวาหงาย มือซ้ายคว่ำ
ได้อยู่แล้ว เอาไป6 6แล้วก็ยังไงคะจำได้ไหมคะเราจะเอามือ เก่งมากเลยค่ะสะบัดข้อมือสปริงซ้ายต่ำกว่าเล็กน้อย สปริงเหมือนกับเราไม่มีข้อค่ะ เหมือนไม่มีข้อ สะบัดไปข้างหลังสปริงมือกลับมาเองขวาสูง7ต่ำค่ะ7 ค่ะ
ต่อไป ในท่าที่ 7 นะคะ เราจะกำมือ
ค่ะ ชื่ออะไรดีคะ7
ไว้เหนือศีรษะ
ไขกุญแจว้าว
แล้วเอานิ้วชี้ขวาสอ
โอเคเหมาะเลยค่ะ
ดไว้
ใช้ศอก
ตรงร่อง
แบบหมุนกลับไปข้างหลัง
ของระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลาง
เห็นไหมคะ
ตามรูปนะคะ แล้วเรา
นี่ค่ะ
บิด
แล้วหมุนตัวนี้ลงกลางเนาะ
ศอกขวา ไปข้างหลัง
ป้าขาป้า
คอนโทรล การบิดด้วยศอกนะคะ
แล้วค่ะไม่เป็นไรขอโทษ
มือขวาแบหงายขึ้นค่ะ
มือ
มือซ้ายกำ
มาเจอกัน
เฉพาะแขนต่อไปเตรียมตัวเพื่อจะเป็นท่าที่
ศอกขวานะคะ
7 นะคะ
กับคนอื่นเนี่ย
โอ้ไป8แล้วเว้ย
7นะคะ7ถ้าไขกุญแจ ป้าแต๋วนะคะ
ท่าที่8เราจะเริ่ม ตบ
จับโจมพิษอะ
บ่า
ต่อไปท่าสุดท้ายละ
เฉพาะบ่าซ้ายนะคะ
ยกมือขึ้นไป
ตบหรือเคาะก็ได้เพื่อจะผ่อนคลาย
ซ้ายเลยซ้ายลงมาเคาะที่เจ็บค่ะ
บ่าซ้าย
ไปเลยค่ะ
ในท่าที่8
อันนี้ตามใจเลยนะคะ ชอบหนักชอบเบาตามใจ
ไปเป็นท่าที่ 9 เรา
หาชื่อค่ะหาชื่อ
ยกมือขวาขึ้นให้สุดนะคะ ตั้งมือขวา
ซ้าย ท่าที่9คุณป้าถนัด
ให้สุดหนีบศอกไว้
คุณป้าท่าที่ 9คุณป้าสามารถทำได้สามท่าใช่ไหมคะ
โดยไม่เคลื่อนศอกออก ส่วนมือนั้น สะบัดข้อมือ ไปขวา 10
พี่แป๊ะ 9แล้ว 10ค่ะป้าสาวเชือก
เหมือน ลักษณะ เหมือนเรากำเชือกไว้มือซ้ายปลายเชือกจะเล็ก
สาวเชือก กำเชือก
ส่วนมือขวา
ทางปลายเล็กหน่อย
ลักษณะเหมือนเชือกใหญ่เราจะดึง
เราดึงค่ะดึงเชือก สาว
ไปข้างหลังโดยรักษาแกนกลางของลำตัวไว้
สาวธรรมดาสาว อย่ายากคนไหนออกได้ก็ตาม
ส่วนมือซ้ายจะกดต่ำกำคว่ำไว้ไม่เคลื่อนไหวมากเหมือนมือขวาพยายามให้อยู่กับที่ค่ะ
แกนกลางด้วย เห็นไหมคะ อันนี้คือธรรมดาก่อน
เราจะเคลื่อนแต่มือขวา
แต่ตรงนี้ให้ต่ำเหมือนกับว่ามันอยู่ต่ำแล้วก็มันดึงเชือกให้มัน
รักษาแกนกลาง รักษาลำตัวให้ตรงไว้นะคะ
ค่ะไหล่ตรงนี้เราจะได้ต่ำตรงนี้เราจะได้สูงขึ้น
ใน step ที่1แต่ท่านใดอยากจะ
ค่ะ
เพิ่ม step ก็สามารถทำได้โดย
ไป
ใช้เท้าขวา
ข้างๆแต่ว่า
กลับมาเขย่งด้านข้าง
ไปข้างหลังก็จริงแต่ว่ามือเรายัง ไม่ได้อะไรนะคะมือเรายังคงกลาง
แล้วดึง
ซ้ายต่ำ
เชือก ออกไปข้างหลังพร้อมขยับ
ซ้ายต่ำเหมือนกับว่ามันอยู่ต่ำ
เท้าขวา
เราจะสาวเชือกแบบ
ไปข้างหลัง
สาวเชือกต่ำ
แต่ลำตัวยัง รักษาความ
ต่ำค่ะ
แกนกลางให้ตั้งตรงอยู่
ขามาทางข้างหลังข้าง ไม่ได้ขึ้นไปสูง
เน้นนะคะ ท่านอาจารย์จะเน้นรักษาแกนกลางให้ตั้งตรง
แขนนี้เราจะไม่ได้ขยับ
เราจะไม่ใช้แกนกลาง
แขนนี้จะอยู่เฉยๆค่ะเราจะ
ในการออกกำลัง เรื่องท่วงท่าบำบัดนี้เลย ต่อไปเป็นท่าผลักกำแพงนะคะ ท่าผลักกำแพงค่ะ ง่ายๆค่ะ กำมือซ้ายไว้ตรงหน้าอก มือขวา ยืดไปข้างลำตัว โดยให้อยู่เหนือหัวไหล่ แบมือไว้ ยืดมือซ้าย ออกไปพร้อมกับให้สุดพร้อมกับแบมือ กลับมือซ้ายเข้ามากำมือไว้ที่หน้าอก เมื่อกลับมาซ้ายมีมาที่หน้าอก มือขวาเราจะยืดให้ตึงเหมือนผลักกำแพงออกไป นะคะ เมื่อเราจังหวะที่มือขวา ดึงเข้ามาในระดับ หัวไหล่ เราก็ผลักมือซ้ายออกไปโดย จากที่กำมือก็กลายเป็นแบมือ ผลักกำแพง เราจะรู้สึกสบายเมื่อเรายืดแขนแบบนี้ ผ่อนคลายนะคะ ไม่ต้อง เกร็งนะคะ ไม่ต้องเกร็งมาก เพียงแต่ว่าเราทำให้กล้ามเนื้อมีการเคลื่อนไหว ให้เส้นเอ็นมีการเคลื่อนไหวเท่านั้นค่ะ จำง่ายๆเรียกว่าท่าเฮลิคอปเตอร์ ทำไมต้องจิกมือ เพราะ มือซ้ายการจิกที่จมูกเล็บของนิ้วชี้และนิ้วโป้งนี้ ทำให้เสริมกำลัง ของมือขวา ให้ได้รับ มีประสิทธิภาพเพื่อดึงดูดอากาศได้มากยิ่งขึ้น เราสามารถ จะกำมือซ้ายในลักษณะอื่นก็ได้ตาม สูตรของท่านอาจารย์นะคะ ก่อน
ต่อไปเป็นท่าธนูหน้าค่ะ
จะลงมา มือซ้ายยังคงกำไว้อยู่ที่หน้าอก มือขวายืดออก เวลากลับเข้ามาแตะที่มือ ซ้ายที่กำอยู่ในหน้าอก แล้วยืดออกไป เหมือนกับว่าเรา ยืด หนัง สติ๊ก ที่หนาๆนะคะ ค่อยๆยืดออกไป สามารถทำได้ทีละนิ้ว โดยเริ่มจากนิ้วชี้ ยืดออกไป นิ้วกลาง ยืดออกไป นิ้วนาง ยืดออกไปค่ะ อย่าลืมนะคะ
คือ
เท้าขวาของเราจะต้องเขย่งอยู่ด้านข้าง
ธนูหน้าและธนูหลังในสองท่านี้
ต่อไปเป็นธนูหลัง ธนูหลังเราจะปักนิ้วชี้ไว้ตรง ใต้กะโหลก ใต้ ท้ายทอยนะคะ แล้วดึงยืดมือขวาเราจะไม่ขยับนะคะ ยังคงปักไว้ ด้วยนิ้วโป้ง ส่วนมือซ้ายเราจะดึง ยืดออกมาเหมือนจินตนาการเหมือนกับว่าเรากำลังยืดหนังสติ๊กหรือหนังยาง ที่ค่อนข้างจะมีกำลังยืดหยุ่นที่ มาก ตามรูปนะคะ เราดึงยืดแขนออกมา แล้วปล่อยลงข้างนะคะ ปล่อยไม่ต้องแบมือนะคะ ลักษณะยังกำมืออยู่ค่ะ แล้วดึงข้างบนยืดออกมาค่ะ บางท่านเส้นเอ็นจะลั่นนะคะ นั่นหมายถึงการ ต่อไปเราจะเริ่มท่าต่อไปเลยนะคะ
สำหรับฮอร์โมน
เป็นท่าเซโรโทนิน โดยปรับศอกขวาขึ้น ให้สูงกว่าศอกซ้ายเล็กน้อย เริ่มหมุนเป็นวงกลมนะคะ อย่าลืมนะคะแกน ตัวของเราจะยังคงตั้งตรงอยู่เสมอ ขาของเรา จะกลับ มาปัก ส้นเท้าตั้งขึ้น ขาขวาจะตั้งขึ้นเหมือนเดิมค่ะ ต่อไป เป็นท่า สำหรับฮอร์โมนโดปามีนนะคะ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของอัลไซเมอร์หรือพาร์กินสันหรือ เกี่ยวกับระบบ ของสมอง ในท่านี้จะช่วยให้สมองหลั่งสารโดปามีน จากท่าเดิมของเราเราจะ
ในท่านี้นะคะเราจะยืดกลับด้านนะคะ
กลับมือไปข้างหลัง โดยหมุน ยืดตัวให้ ยืดแขนให้สุด มากที่สุดก็จะเป็นผลดีต่อท่านเท่านั้นทำให้หลังยืดขึ้นค่ะ ทำช้าๆ แต่ยืดนะคะทำช้าๆแต่ยืดแขนให้สุด หมุนไปข้างหลังนะคะ17นะคะ ต่อไป
ใช้มือ
เราจะมาท่าที่ ขวา มือขวาตั้งไปข้างหน้ามือซ้ายประกบไปข้างหลังโดยนิ้วชี้ จะ ตั้งอยู่ที่นิ้วกลางข้อที่สอง ชนกันหลังชนกันแต่ว่ามือนิ้วชี้ซ้ายจะอยู่ต่ำตรงข้อที่สองของนิ้วกลาง เราจะเริ่มหมุนนะคะ หมุนเข้าหาตัว เราจะเริ่มถอยหลัง ซอยเท้า หลังเดินหลังเดินเดิน 18 ต่อไปเป็นท่าที่ 18 นะคะ เราจะบิดศอกขึ้น เราจะบิดศอกขวาขึ้นให้สูง
ท่าที่ 19 เป็นท่าคีมล็อก control ที่ศอกนะคะตามรูป
โดยการที่เราจะใช้มือซ้ายทำท่าคีมล็อก จิก นิ้วชี้ไปที่จมูกของนิ้วกลาง ส่วนนิ้วโป้งจะอยู่ ข้อที่2ของ นิ้วกลางขวาตามรูปค่ะ เราจะหมุนเข้าหาตัวนะคะ ประมาณ5รอบ แล้วเลื่อนเฉพาะนิ้วโป้งซ้ายมาที่โคน นิ้วกลางขวา หมุนอีก5รอบค่ะ ต่อไปเราจะทำต่อไปเลยนะคะ เริ่มที่นิ้วนางค่ะ เราจะเริ่มจากนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย แล้วกลับมาที่นิ้วชี้ค่ะ เริ่มค่ะ นิ้วนางค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนนิ้วกลางค่ะ จมูกเล็บ นิ้วชี้ปักที่จมูกเล็บ นิ้วโป้งปักที่ข้อที่2ของนิ้วนางนะคะ หมุนไป5รอบค่ะ ครบ5รอบแล้ว เราจะเลื่อนเฉพาะนิ้วโป้งมาที่โคนของนิ้วนางค่ะ หมุนอีก5รอบค่ะ แล้วเราจะทำกับนิ้วก้อยเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเสร็จจากนิ้วก้อยก็มา เริ่มที่นิ้วชี้เป็นนิ้วสุดท้าย ส่วนนิ้วโป้งเราจะไม่ต้องทำนะคะ ต่อไป เมื่อเราจบที่นิ้วชี้แล้ว เราก็ประกบมือหมุนเข้าหาตัว เป็นท่าจบของท่าคีมล็อกคือท่าที่19ค่ะ
ต่อไปเป็นท่าที่ 20
เราสามารถ ค่ะ ท่า20 นี้เราจะหมุนแขน
เดิน ขยับถอยหลังซอยเท้าได้เล็กน้อย
โดย ยืดแขนให้ตรงเหนือหัวไหล่ แล้วหมุนแขน ปั่นเอาออกซิเจนเหมือนเปรียบเหมือนการฟอกเลือดนะคะ จิกนิ้ว ทำให้การฟอกเลือด มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น ทำให้เราสามารถดึงดูดเอาออกซิเจนเข้ามาปั่น เข้ามาในระบบของ ร่างกาย ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เราจะ control การหมุนที่หัวไหล่ ไม่ใช่ใช้ปลายมือหมุนนะคะ ใช้หัวไหล่ หมุน ท่านี้จะทำให้เราแก้ไขหัวไหล่ ทำให้หัวไหล่มีการยืดหยุ่นและ คลาย ความเครียดของหัวไหล่ แต่จะทำให้ กล้ามเนื้อ แข็งแรงมากยิ่งขึ้น เสร็จจากท่านี้นะคะ เราจะเริ่มเป็นท่าสุดท้ายคือท่าที่ 21 ค่ะ โดยการหมุนหัวไหล่ค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่ 21 ค่ะ เราจะเปิดข้อมือ เพื่อให้ ข้อมือได้ผ่อนคลายนะคะ ทั้งสองข้าง เราจะทำไป ประมาณ 16 ครั้ง เราจะเปิดข้อมือประมาณ 16 ครั้ง แต่ถ้าไม่ครบก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ซีเรียส แต่ว่าทำให้มากที่สุดค่ะ ตามที่ท่านอาจารย์แนะนำคือประมาณ 16 ครั้งค่ะ ส่วนมือซ้ายเราก็จะยืดไป แต่ยังคงคว่ำอยู่นะคะ จะกำหลวมๆ หรือว่าจะจีบก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้สะดวก เราจะดึงนิ้ว ดึงมือขวากลับมาประมาณ ให้เร็วนะคะ แล้วมาหมุนประมาณ แล้วแต่ท่านค่ะ 3-5 รอบ แล้วจึงเปิดข้อมือ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ไป ให้มากที่สุด กลับมาหมุน วนที่ข้อมือ แล้วเปิดข้อมือออกไป หมุนออกไปค่ะ หมุนออกไป ไปข้างหลังให้มากที่สุดค่ะ ทำอย่างนี้ เราจะจบเรื่องของ ท่าปรับฮอร์โมนนะคะ ตั้งแต่ ท่าที่ 15 จนถึง ท่าที่ 21 เป็นเรื่องของการปรับฮอร์โมนนะคะ ในตอนจบเราจะผ่อนคลาย หลังจากที่เรา เมื่อยแขนหรือเมื่อยขาเมื่อยตัวเนี่ยด้วยการ สไลด์แขนขาเหมือนกับท่าที่หนึ่ง แต่ว่าเราจะ เอาแขนซ้าย อ้อมลำตัว มาอยู่ทางด้านขวาเพื่อจะดึงหัวไหล่ ให้สูงขึ้น พร้อมกับซอยเท้า ซอยปลายเท้าขย่งผ่อนคลาย นับจากนี้เราก็สามารถต่อด้วยอิริยาบถอื่น เช่นเดิน จงกรมหรือ เดินไปทำงานแต่การเดินนั้นจะต้องเดินด้วยขวาเสมอ เราจะเดินด้วย ขอประทานโทษ เราจะเดินด้วยซ้ายเสมอ เราจะก้าวซ้ายออกเสมอ แล้วชิดด้วยขาขวาเสมอ สำหรับการเดินถอยหลัง เราจะก้าว ขาขวา ถอยหลังเสมอ เมื่อเราต้องการหยุด เราจะใช้ขาซ้ายชิดเสมอค่ะ เมื่อต้องการหยุดเราจะใช้ขาซ้ายชิดเสมอนะคะ ส่วนการกลับตัวเราจะกลับด้วย การหมุนขวาเสมอค่ะ โดยการ ดึง ขาขวาหรือ ก้าวขาซ้าย กลับ นำเสมอค่ะ เรา สามารถเดินจงกรมด้วยการถอยหลัง ซึ่งจะทำให้การสร้างสติได้ดียิ่งขึ้น เพราะเราจะต้องระวัง ในการเดินมากขึ้น เราควรจะเดินถอยหลัง ให้มากกว่าปกติ เพราะชีวิตประจำวันเรานั้นจะเดินไปข้างหน้า เมื่อเราเดินไปข้างหลัง ถอยหลัง ผลประโยชน์ที่จะได้รับคือทำให้หลังยืดขึ้น ตรงขึ้น ทำให้การทรงตัวดีขึ้น ส่วนการเดินนั้น เทคนิคการเดินเรายังคงใช้เทคนิคสูตรของท่านอาจารย์คือ มือขวาหงาย มือซ้ายคว่ำ มือซ้ายกำต่ำ มือขวาสูง หงายสูง หรือเราสามารถแกว่งแขนได้ตามสบาย แต่เรายังคง กำไว้หลวมๆก็ได้ หรือมือขวาจะหงายไปข้างหน้าแกว่งแขนตามธรรมชาติก็ได้ ยิ่งเดินเราก็จะยิ่งมีกำลังมากยิ่งขึ้น ทำอย่างไรก็ได้ท่านลองปรับใช้ดู โดยใช้ ในสูตรของท่านอาจารย์คือ มือขวาหงาย มือซ้ายคว่ำ มือขวาสูง มือซ้ายต่ำ เป็นหลักนะคะ แต่ว่าอย่างน้อย อย่างใดอย่างหนึ่งให้ถูกตามนี้ก็ยังดีนะคะ คือ มือ